ชัยอารีย์ชี้ภัยที่มองไม่เห็นตอนได้กลิ่นในเขตอุทยาน ช่วงนี้เมืองไทยของเราเนื้อหอมชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติ นักท่องเที่ยวแห่กันเข้ามาโอบกอดหนาแน่นไปทั้งแผ่นดิน เป็นโอกาสและบรรยากาศมีผลบวกต่อทุกบริบทบนเส้นทางธุรกิจท่องเที่ยวไทยในภูมิภาคทั่วถึงกัน เราจึงต้องกระตุกเส้นความรับผิดชอบทั้งฝ่ายรัฐและเอกชนไว้หน่อยที่ต้องร่วมรับผิดชอบต่อผลประโยชน์แฝงอยู่กับธุรกิจท่องเที่ยว เป็นภัยที่มองเห็นและมองผ่านไป มีผลทำให้เกิดความบกพร่องในหน้าที่รับผิดชอบ กับความคิดผิดๆที่ว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอา เกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นกับนักท่องเที่ยวกับธรรมชาติในพื้นที่อนุรักษ์ เริ่มพบและเห็นความผิดปกติมากขึ้น ในอดีตใครจะเข้าไปในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติ หรือพื้นที่อนุรักษ์ในผืนป่านั้นๆต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ด้วยความเข้มงวดกวดขัน ไม่ให้เกิดผลกระทบใดๆขึ้น ปัจจุบันนี้พื้นที่อุทยานทั้งทางบกในป่าเขาลำเนาไพร ทางทะเลชายฝั่งและอ่าวไทยอันดามัน คือแหล่งแข่งขันทำรายได้ บางพื้นที่นี่แทบจะไม่มีเวลาพัฒนาองค์กรของตัวเอง เครื่องไม้เครื่องมือขาดแคลน เพราะงบไปตกหล่นข้างทาง ไม่ถึงมือผู้รับผิดชอบ รายได้ดีแต่รายจ่ายที่ไม่มีใบเสร็จเงินสดไปหมุนเวียน อยู่กับรายจ่ายประจำเป็นรายเดือน ที่เด็กๆต้องเหนื่อยกันมาตลอดกับโครงการทำนาเลี้ยงนาย ช่วงนี้เป็นช่วงทำรายได้เป็นกอบเป็นกำคนแวะไปพื้นที่อุทยานจนล้น เกินกว่าจะดูแลทั่วถึงได้ทั้งหมด คือรายได้ที่ว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านพักหรือที่พักกางเต็นท์นักท่องเที่ยวเข้าเข้าออกออกรับเงินสดกันจนแทบไม่ทัน เพราะเครื่องกดบัตรชำรุดโดยเจตนาแทบใช้งานกันไม่ได้ ผลกระทบที่ตามมาก็คือขยะของเสียของเน่า ห้องน้ำกลิ่นเหม็นไปทั่ว มั่วไปหมด ทั้งลูกจ้างประจำและข้าราชการประจำก็บ่นว่าเหนื่อยเหลือเกิน ไม่อาจจะเก็บขยะที่นักท่องเที่ยวเห็นแก่ตัวมาพักทิ้งไว้ แต่ก็พอมีแรงมีกำลังใจจากรายได้เข้ากระเป๋าเป็นรายวันมากโขอยู่ เหลือจากแบ่งไปเก็บเป็นของกลางสำหรับงบพิเศษในบัญชีนกเลี้ยงนาย นี่คือผลงานในบางแห่งของหน่วยงานรัฐที่นายทั้งหลายเขาเคลิบเคลิ้มอยู่กับสมบัติของชาติ ปัจจุบันนี้ครับ อ้อ ถ้าใครอยากเห็นแบบอย่างที่ว่านี้ก็ลองแวะไปสำรวจตรวจสอบได้ที่ภาคเหนือดู ชัยอารีย์สืบจากข่าวรายงาน